แมลงหนอนในต้นทุเรียนควรใช้กัปตันเมทาบิวหรือกัปตันบีทีนะครับผม
แนะนำให้ใช้เป็นกัปตันเมทาบิวนะครับผมจะครอบคลุมเกี่ยวกับแมลงทุกชนิด รวมถึงหนอนบางชนิด
เช่น ในกลุ่มแมลงปีกแข็งไรแดง เพลี้ย ด้วง ปวก หนอนด้วง หนอนเจาะผล และหนอนเจาะต้นที่เกิดขึ้นบนต้นทุเรียนนะครับผม ส่วนกัปตันบีทีนะครับผมจะครอบคลุม ในการกำจัดหนอนทุกชนิดเลยนะครับผม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ในการกำจัดแมลงนะครับผม แนะนำให้เราผสมสารจับใบร่วมนะครับผม ให้เราละลายสารจับใบเป็นอันดับแรกก่อนนะครับผม แล้วตามด้วย
กัปตันเมทาบิว
ในอัตราหนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำห้าลิตรนะครับผม ให้เราละลายเชื้อให้เข้ากับน้ำนะครับผม แช่เชื้อไว้อย่างน้อย สิบห้าถึงสามสิบ นาทีก่อนนำไปใช้งานฉีดพ่นช่วงเย็นแดดอ่อนนะครับผม ฉีดพ่นทั้ง หน้าใบใต้ใบแล้วก็บริเวณลำต้นนะครับผมพี่ท่านใดนะครับ สนใจกัปตันเมทาบิวไปใช้งานก็คลิกในตะกร้ามุมล่างซ้ายมือได้เลยนะครับ